หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
จะว่าไปนะคะผู้ฟังคะเอ่อเราเองก็อย่างเมื่อครู่คุยถึงเรื่องโรงพยาบาลจุฬาหลายๆท่านเคยใช้โรงพยาบาลเคยใช้บริการเป็นคนไข้โรงพยาบาลจุฬาบางท่านก็เคยเข้าไปทำธุระทำธุรกรรมอะไรต่างๆนะคะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยนั้น ในช่วงที่ มี งานแบบนี้เนี่ยนะคะที่ท้องสนามหลวงนั้น ทางโรงพยาบาลจุฬานั้นมีการจัดทีมแพทย์พยาบาลจิตอาสาไป บริการแก่ประชาชนตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะคะวันนี้เราจะมาสนทนากับอาจารย์นายแพทย์ธนดล โรจนศานติกุลหัวหน้าศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ ในการให้บริการรอบที่เราไปให้บริการที่สนามหลวงเนี่ยค่ะมีการวางแผนยังไงให้บริการอะไรกันบ้างคะ
เอ่อต้องต้องเรียนว่าของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยครับ ของบุคลากรแล้วก็แพทย์พยาบาลเจ้าที่เราเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีส่วนร่วมช่วยดูแลประชาชนในงานนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยท่ามท่ามความเศร้าโศกเสียใจตั้งแต่วันที่ สำนักราชวังแถลงข่าวนะครับ
วันที่สิบสาม
เราตระหนักดีอยู่แล้วนะครับว่า พี่น้องประชาชนนะครับจะต้องมาจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเราทราบดีว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยในการเคลื่อนพระบรมศพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องประชาชนจะต้องเอ่อแห่แหนกันมานะครับไม่ว่าจะเราก็เลยต้องเข้าไปดูแลทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาเองในวันแรกเนี่ย ในทีมของหน่วยแพทย์ฉุกเฉินต่างๆในกรุงเทพมหานครแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็นั่งคุยกันเลยตั้งแต่คืนนั้นนะครับและประชุมกันตั้งแต่ก่อนฟ้าสางว่า
ค่ะ
เราจะลงไปพื้นที่นะครับโดยหลักการที่ว่าเราจะกระจายทีมการกู้ชีวิตชั้นสูงเนี่ยให้ครอบคลุมพื้นที่ตลอด
อืม ค่ะ
เส้นทางที่พี่น้องประชาชนนะครับที่จะมาเฝ้าส่งเสด็จ
ส่งเสด็จค่ะ
นะครับแล้วก็เคลื่อนขบวนพระบรมศพครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาก็ไปเรียกว่าอยู่จุดเกือบจะหน้าสุดเลยนะครับอยู่
ค่ะ
ตรงข้ามพระบรมมหาราชวังตรงท้องสนามหลวงครับ
ค่ะ
ก็ออกรถพยาบาลกู้ชีพไปเหมือนทีมอื่นๆที่ไปร่วมกับเรานะครับ
อืม ค่ะ
ที่ในศักยภาพการดูแลผู้ป่วยหนักได้อย่างเต็มพิกัดครับ
ค่ะอาจารย์คะพูดถึงว่าอย่างในช่วงเหตุการณ์แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะว่าไปเนี่ยอย่างของโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยเองก็มีเรียกว่าประสบการณ์มากทีเดียวในการที่จะช่วยเหลือผู้คนนอกสถานที่ใช่ไหมคะพวกทีมกู้ชีพกู้ภัยอะไรต่างๆแต่เวลาแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องมีการเหมือนวางแผนไหมคะว่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบ้างหรือว่าเราจะต้องเตรียมยาประเภทไหนอย่างไรบ้าง
จริงๆแล้วในภาพรวมของหลายๆโรงพยาบาลนะครับโรงเรียนแพทย์แล้วก็โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยเราคุยกันหมดนะครับแล้วก็แบ่งสโคปพื้นที่กันนะครับ
อืม อ๋อ
โดยโดยการวางเนี่ยหลักการง่ายๆสุดเลยเหมือนเหมือนเป็นตีตารางแผนที่นะครับในพื้นที่ที่ใกล้เคียงให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนได้
อ่า ค่ะ
เร็วที่สุดแต่ว่าต้องเป็นต้องมีอย่างน้อยเนี่ยเป็นทีมการช่วยชีวิตชั้นสูงที่มีเครื่องไฟฟ้าหัวมีเครื่องตรวจไฟฟ้าเครื่องไฟฟ้าหัวใจเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
มีน้ำเกลือมียาช่วยชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือว่ายากระตุ้นหัวใจเนี่ยแต่ละ
ค่ะ อืม
แต่ละจุดที่วางไว้นะครับก็จะเป็นทีมทีมเรียกว่าครบวงจรอยู่แล้วนะครับของโรงพยาบาลจุฬาเราเนี่ยก็ดูแลอยู่จุดหนึ่งนะครับซึ่งก็รองรับในส่วนตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะเรียกว่าเอ่อ เป็นฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินทุกชนิดเราสามารถที่จะช่วยเหลือขั้นต้นได้หมดเลยพูดถึง จนถึงขั้นสูงเลย
ใช่ครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนมีมาจำนวนมากจริงๆ
อืม
นะครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ทุกวันก็ยังมีผู้คนที่เดินทางไปถวายบังคมพระบรมศพกันเรียกว่าเนืองแน่นแล้วก็มหาศาลอย่างน้อยวันหนึ่งต้องมี สามสี่ หมื่นทุกวันนะคะ แล้วการให้การช่วยเหลือจนถึงขณะนี้เนี่ยของทางทีมเป็นยังไงบ้างคะมีลดน้อยถอยลงไหมหรือว่า ข้อมูลการจัดระเบียบของประชาชนเนี่ยมันช่วยให้การช่วยเหลือประชาชนนี่ มันสะดวกยังไงขึ้นบ้างไหมคะ
เรียกว่าในในส่วนของในส่วนของเราเนี่ยเราดูทางการช่วยเหลือทางการแพทย์นะครับเรียกว่าส่วนในระบบของการจัดพี่น้องประชาชนเนี่ยผม
หรือเหมือนเดิม อืม
ก็ทางรัฐบาลก็พัฒนาขึ้นไปโดยลำดับนะครับแต่เนื่องจากมีพี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวนมากจริงๆนะครับในแต่ละวันวันปกติเนี่ยมีผู้มาใช้บริการนะครับที่จุดบริการของเราเนี่ยมากกว่าสองร้อยรายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของวันที่เป็นวันเรียกว่ามีกิจกรรมหรือพี่น้องประชาชนมามากเป็นพิเศษนะครับต้องเรียนว่าจุดเราเนี่ยเคยรับ
อ่า
พี่น้องประชาชนที่เป็นลมนะครับมากถึงหนึ่งร้อยรายต่อวันก็มีมาแล้วนะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเป็นประเภทไหนคะเป็นลม ปวดท้องหรืออะไร
ผมผมผมยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างในวันแรกเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ต้องเรียนเรียนว่าอยู่ในสภาพที่จิตใจซึ่ง
หรือบาดเจ็บอะไร
ไม่
ยังไม่ปกติเนาะ
อยู่ในความเศร้าโศกเสียใจนะครับรับประทานอาหารก็ไม่ค่อยจะรับประทานอาหารกันนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ท่ามกลางอากาศที่ร้อนเองนะครับหรือถึง
ค่ะ
เป็นผู้สูงอายุในบางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลต่ำ
ค่ะ
หรือเสียสารน้ำในร่างกายมากเกินไปเนี่ยครับก็ก็ก็มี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 ได้เห็นได้เห็นเยอะเลยครับ
ทุกประเภทเลย
ครับ
มีผู้ฟังถามมาว่าคืออย่างบางท่านอาจจะมีโรคประจำตัวแต่อยากจะไปถวายบังคมพระบรมศพนั้นไปได้ไหมเช่นคนเป็นโรคหัวใจโรคมะเร็งโรคเบาหวานอะไรต่างๆเขาต้องเตรียมกันยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วผมผมเรียนว่า ทางรัฐบาลเองเนี่ยพยายามอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็พยายามช่วยเหลืออย่างอย่าง
เต็มที่เลย
เต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าพบทานยาประจำนะครับดูแลตัวเองแล้วก็ใช้ยาประจำของตัวเองนะครับผมเรียนว่าก็เราก็เราก็ยินดีในศรัทธาของที่พี่น้องประชาชนเหมือนเหมือนกับพวกเราทุกคนที่มีจิตศรัทธาซึ่งจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มาที่ต้องที่มีจิตศรัทธาที่จะมานะครับ
ค่ะ
ส่วนในในในสถานการณ์เนี่ยผมผมเรียนอย่างนี้ครับถ้า
ค่ะ
เหตุเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์เนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยก็เกิดขึ้นได้นะครับในส่วนในพื้นที่นั้นเนี่ยเราเตรียมกำลังนะครับไม่ใช่แค่โรงพยาบาลจุฬาอย่างเดียวนะครับโรงพยาบาลอื่นแล้วก็ วางจุดแล้วกระจายกำลังพื้นที่เนี่ยคอยดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่าง จุดของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เองเนี่ย มี พี่น้องประชาชนมีภาวะหลอดเลือดสมอง ตีบเฉียบพลันนะครับเราก็ทำการช่วยเหลือนะครับนำส่งโรงพยาบาลให้ยาสลายริ่มเลือดเนี่ยจนทันเวลานะครับก็เรียกว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ ทีมแพทย์ของพวกเราที่รวมรวมกันทุกที่เนี่ยครับเข้าไปลงพื้นที่เนี่ยเราก็เรียกว่ายินดีทำให้ เรียกว่าดีที่สุดนะครับ
อืมค่ะก็คือสำหรับผู้ป่วยเองเนี่ยเวลาถ้าถ้าไปเนี่ยมีคำแนะนำไหมคะ
ก็เตรียมยานะครับรับประทานยาปกตินะครับถ้ารู้สึกว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงนะครับรีบแจ้งทีมแพทย์นะครับซึ่งกระจายอยู่ตามจุดต่างๆอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จากทีมทีมการช่วยชีวิตเนี่ยครับก็จะรีบเข้าไปช่วยอย่างทันท่วงทีครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ที่ให้ข้อมูลนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก